F16 Fighting Falcon หรือที่รู้จักกันในชื่อ เหยี่ยวนักสู้ เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์การทหารโลก มันคือผลผลิตจากยุคสงครามเย็นที่ยังคงครองฟ้าในหลากหลายประเทศมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะในสนามรบจริงหรือในการฝึกซ้อม มันได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูง ราคาไม่แพงและสามารถดัดแปลงเพื่อภารกิจต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย จุดเริ่มต้นของ F16 เกิดขึ้นในช่วงปี 1970 เมื่อกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินขับไล่ที่มีน้ำหนักเบา คล่องตัวและสามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากเครื่องบินขับไล่ของสหภาพโซเวียตในยุคนั้น โดยโครงการ Lightweight Fighter ถูกริเริ่มขึ้นเพื่อตอบโจทย์นี้ มีผู้เข้าร่วมแข่งขันอยู่ 2 ราย คือ General Dynamics กับ YF-16 และ Northrop กับ YF-17 ซึ่งในท้ายที่สุด YF-16 กลายเป็นผู้ชนะและได้รับการพัฒนาเป็น F-16 Fighting Falcon ในเวลาต่อมา F-16 มีจุดเด่นมากมายที่ทำให้มันเป็นที่นิยมในหลายประเทศทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือระบบ Fly-by-Wire ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการควบคุมเครื่องบินด้วยสัญญาณไฟฟ้าแทนการใช้สายเคเบิลกลไกทั่วไป ระบบนี้ช่วยให้เครื่องบินตอบสนองการควบคุมได้อย่างแม่นยำ และทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูงมาก รวมถึงการออกแบบปีกทรงปานกลาง Mid Wing ที่ช่วยให้มันสามารถขึ้นบินและเลี้ยวในมุมที่แคบได้ดี นอกจากนี้ตัวเครื่องยังถูกออกแบบให้มี cockpit แบบ Bubble Canopy ที่ให้ทัศนวิสัยกว้างรอบด้านนักบินสามารถมองเห็นได้โดยรอบเกือบ 360 องศา ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบมากในการต่อสู้อากาศระยะประชิด ในด้านขุมพลัง F-16 ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันโดยสามารถสร้างแรงขับดันมากกว่า 27,000 ปอนด์ทำให้มันสามารถเร่งความเร็วได้ถึงระดับแมท2หรือประมาณ 2,470 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเครื่องบินขับไล่แบบ Single Engine สิ่งที่ทำให้ F-16 โดดเด่นอีกอย่างคือความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นภารกิจสกัดกั้นทางอากาศ Air Superiority ภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน Ground Attack การลาดตระเวน Reconnaissance หรือแม้กระทั่งการกดดันระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู SEAD F-16 ก็สามารถปรับเปลี่ยนให้รองรับภารกิจเหล่านี้ได้ อีกหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของ F-16 คือการที่มันถูกนำไปประจำการในกองทัพของมากกว่า 25 ประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอิสราเอล อียิปต์ ตุรกี เกาหลีใต้ ปากีสถาน สิงคโปร์ หรือแม้แต่ประเทศไทยที่ใช้ F-16 มาตั้งแต่ปีพ.ศ. ศาลา 2531 ในเวอร์ชั่นต่างๆของ F-16 เราจะพบกับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น F-16A B รุ่นดั้งเดิม F-16C D ที่เพิ่มขีดความสามารถในการรบและ F-16E F Block 60 ที่ถูกขนานนามว่าเป็น Desert Falcon ซึ่งมีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในบรรดา F-16 ทั้งหมด หนึ่งในความภาคภูมิใจของสหรัฐอเมริกา คือการที่เครื่องบินลำนี้ยังถูกใช้ด้วยหน่วยการบินผาดโผนระดับโลกอย่าง Thunderbird ซึ่งโชว์ให้เห็นถึงความคล่องตัวของ F-16 อย่างน่าทึ่ง และเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักบินรุ่นใหม่ทั่วโลก แม้จะผ่านกาลเวลามานานกว่า 4 ทศวรรษ แต่ F-16 ก็ยังไม่หมดสภาพมันยังคงได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านอาวุธระบบเรดาร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เช่นการติดตั้งเรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array ที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน อาวุธที่ F-16 สามารถติดตั้งได้มีมากมายเช่น AIM-9 Sidewinder AIM-120 AMRAAM AGM 65 Maverick GBU 12 Paveh II และระเบิด JDAM ที่สามารถนำวิถีด้วย GPS ซึ่งอาวุธเหล่านี้ทำให้ F-16 มีความสามารถทั้งในการต่อสู้อากาศและโจมตีภาคพื้นได้อย่างแม่นยำและทรงพลัง สำหรับประเทศไทยกองทัพอากาศไทยมีการจัดหา F-16 มาตั้งแต่ปีพ.ศ. ศาลา 2531 โดยแบ่งออกเป็นหลายฝูงบินเช่นฝูงบิน 102 103 และ 403 เครื่องบินเหล่านี้ได้เข้าร่วมภารกิจสำคัญมากมาย ทั้งในภารกิจรักษาฝูงบินตลอดแนวชายแดน การซ้อมรบระหว่างประเทศเช่นคอบราโกรวมไปถึงการฝึกบินร่วมกับชาติพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นและสิงคโปร์ F-16 ยังเป็นเครื่องบินขับไล่ที่เหมาะสำหรับประเทศกำลังพัฒนา เพราะต้นทุนในการดูแลรักษาต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆอย่าง F-35 อย่างเห็นได้ชัด และยังสามารถอัปเกรดระบบต่างๆให้ทันสมัยได้อย่างยืดหยุ่น แม้ว่าจะมีการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 และ 6 ขึ้นมาเช่น F-22 Raptor F-35 Lightning II หรือแม้กระทั่งเครื่องบินล่องหนของจีนอย่าง J-20 แต่ F-16 ก็ยังคงมีบทบาทที่สำคัญในสนามรบยุคปัจจุบัน เพราะความสามารถรอบด้านความทนทานและต้นทุนที่เหมาะสม ในปัจจุบันมีการผลิต F-16 รุ่นบล็อกเศษ 70/72 ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดโดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเช่นเรดาร์ AESA ระบบการสื่อสารที่เข้ารหัสขั้นสูง และระบบป้องกันภัยทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ทำให้มันยังคงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในสนามรบแม้จะผ่านมาหลายทศวรรษแล้วก็ตาม ความน่าสนใจอีกอย่างของ F-16 คือการที่มันกลายเป็นแพลตฟอร์มในการพัฒนาเครื่องบินไร้คนขับ โดรน และใช้ในการทดสอบระบบอาวุธใหม่ๆก่อนนำไปใช้กับเครื่องบินรุ่นที่ทันสมัยกว่า เรียกได้ว่า F-16 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบเท่านั้น แต่มันยังเป็นแพลตฟอร์มทดสอบเทคโนโลยีใหม่อีกด้วย ในด้านประวัติการรบ F-16 ได้มีบทบาทสำคัญในสงครามต่างๆ เช่นสงครามอ่าวเปอร์เซีย สงครามในยูโกสลาเวีย สงครามในอัฟกานิสถาน และปฏิบัติการในซีเรีย ซึ่งมันพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในสภาวะที่หลากหลายและท้าทาย ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีมีการผลิต F-16 ไปแล้วมากกว่า 4,600 ลำ และยังคงมีการผลิตอย่างต่อเนื่องในโรงงานที่เมืองกรีนวิลล์รัฐเซาท์แคโรไลนาประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งออกให้แก่ประเทศพันธมิตร เช่นไต้หวันบาเรนและบัลแกเรีย ในอนาคตแม้ว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่จะเข้ามาแทนที่ทีละลำ แต่ F-16 ก็ยังจะเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีบทบาทสำคัญไปอีกหลายสิบปี ด้วยการปรับปรุงเทคโนโลยีให้ทันสมัยอยู่เสมอ และการเป็นมิตรกับงบประมาณของประเทศผู้ใช้งาน สุดท้ายนี้หากจะพูดถึงเครื่องบินขับไล่ที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างราคาและประสิทธิภาพ F16 Fighting Falcon คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเครื่องบินลำนี้ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วในสนามรบและสนามฝึกทั่วโลก มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่